สายลมแห่งโชคชะตา ท่ามกลางขุนเขาอันกว้างใหญ่ของอาณาจักรจิวเทียนมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าชิงหยุน ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาลึกที่แห่งนี้แม้จะเงียบสงบแต่ในโลกที่ผู้แข็งแกร่งเป็นใหญ่คนอ่อนแอก็มีแต่จะถูกกดขี่ และหนึ่งในผู้ที่ถูกดูแคลนมากที่สุดก็คือเด็กชายผู้หนึ่ง ที่นั่งอยู่ริมลำธารในขณะนี้ ลีเทียนหานออกมาซะดีๆ เสียงตะโกนดังขึ้นก่อนที่เด็กชายสามคนจะเดินเข้ามาพวกเขาสวมชุดฝึกยุทธของสำนักชิงหยุนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย ลีเทียนหานเด็กชายวัยสิบสี่ปีเงยหน้าขึ้นจากลำธารก่อนจะขมวดคิ้ว พวกเจ้ามาทำไม หัวหน้ากลุ่มที่ชื่อว่าหวังฉีเฟิงเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าข้าก็มาดูเจ้าสิคนไร้ค่าเช่นเจ้ามานั่งทำอะไรที่นี่ หรือเจ้ากำลังฝึกฝนวรยุทธ์ คำพูดของหวังฉีเฟิงทำให้เด็กๆที่เหลือหัวเราะลั่น ลีเทียนหานกำหมัดแน่นแต่เขาไม่ได้ตอบอะไร ใช่เขากำลังพยายามฝึกฝนแม้ว่าเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นขยะ